บรรยากาศคือแบบว่า
อย่าพี่ลีพี่ไลเอาเงินไปแลกแล้วก็รีบเล่นเลยไป
ไปหยอดเองกูหยอดไม่เป็น มึงจบปริญญาอะไร
ตอนนี้พาเมียมาที่ชากระปองบันได Official จากญี่ปุ่น
ลงบันไดต้องไม่รู้กี่ชั้นกว่าจะถึงชั้นนี้
<laughs> นี่ไงแบ๊วหยอดได้เนี่ย
ดูเหมือนจะน่ารักสรุปเป็นแหวนสี่ร้อยเท่ากับสองร้อยบาท
เออ
กูว่าเห็นเต็มสำเพ็งเลย
<laughs> ไหนลองบอกหน่อยสิการ์ตูนเรื่องล่าสุดที่เธอรู้จักคือเรื่องอะไร
เซเลอร์มูน
<laughs> เนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์นะเนี่ยปั้นตาม MadamPam ตอนไม่แต่งหน้า
ติดขนตาก็คือเหมือนเลย <laughs> มึงตัวละร้อยห้าสิบ
อันนี้น่ารักสุดเข้ากับตีนตุ๊กตาแน่นอน
เชื่อแล้วว่าน่ารักสุด ตรงนี้กันดงกันด้ามกันพลากันหมาตายกันปลวก
เนี่ยเป็นพลาสติกเข้ากับตุ๊กตาถ้าเป็นสายสิญจน์นะเข้ากับเธอ
เหรอสี่ร้อยเยนตัวละสองร้อยบาทกูว่ายังยัดไม่ได้เลยเมื่อกี้อ่าแน่จริงยัดไม่ได้
เจ้าหน้าที่ครับตู้ชำรุดไหมครับ
ช่วยด้วยค่ะ
พี่เจ้าหน้าที่มา
โถ เตี้ยซะขนาดนี้กูต้องพาลูกมาแล้วล่ะสามขวบเนี่ยไม่คลานเลยละมึงลงไปนอนกลางพื้นแล้วมึงหยอดอะกว่าจะหยอดครบสี่เหรียญ ดูซิถ้าได้ของมาแล้วไม่น่ารักนะมึงพลาสติกห่อซะแน่นเลยเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวได้ปะ
<laughs>
อ่ะการมารีวิวครั้งนี้เป็นอะไรที่ลำบาก และร้อนมากร้อนร้อน
บิด
กูไปญี่ปุ่นยังไม่เหนื่อยขนาดนี้
<laughs>
ได้น้องหมา ซ้ำไหมอ่ะยังไม่ซ้ำคือ
ไม่ซ้ำ ทำอะไร
ก็มันค้างมันหยอดดูหยอดไม่เข้า
<laughs>
ดูดิดันก็ดันไม่เข้าอ่ะตัวได้ซ้ำอ่ะ ซ้ำละหนึ่ง
ไม่ซ้ำซ้ำยังไงดูยังไงซ้ำ
อ่ะมึงอ่ะดูยังไงซ้ำ
เออเหมือนกันเปี้ย
<laughs> หยอดที่ญี่ปุ่นยังไม่อนาถาขนาดนี้เลย เชื่อค่ะมีหลายแบบ สามตัวซ้ำ
โหอีเมียไม่มีดวงมานี่เดี๋ยวผมหมุนให้ เอ้ย
จะได้ซ้ำอีก
หยิบมาดูดิโอ้ยน่ารักจังเลยเห็นไหมเนี่ยคนมีดวงมันหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ
สยามสแควร์วันร้อนจริงๆบันไดคะไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอคะ ในตะกร้าเนี้ยและพัดลมนี้ได้ตวงเลยนะกูขอเปลี่ยนจากอันนี้เป็นอันนี้แทนได้ไหม
<laughs>
หมดนี้หนึ่งพันบาท
อ่า เอ้ย
เหมือนกันเลยเนี่ยแปดสาม
<laughs>
ตัวละสองร้อย